อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
สวัสดีค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงทเวตามา
ดิฉันเด็กหญิงนรไซลาหามะ
และดิฉันเด็กหญิงยำยามุมู วันนี้หนูขอพูดถึงกิจกรรมสภานักเรียน ชวนเพื่อนกลับมาเรียน TSC Zero Dropout ไปชมกันเลยค่ะ
ก็มีโครงการ
ขั้นตอนการดำเนินงาน ผู้บริหารได้มีการประชุมวางแผนหัวหน้าฝ่าย และครูที่เกี่ยวข้องในการขับเคลื่อน และความสำคัญของโครงการ โอเบ็ด Zero Dropout
เข้าสู่โครงการตามน้องกลับมาเรียนนำการเรียนไปให้น้องนะครับ ทางผู้รับผิดชอบเองก็ได้ทำโปสเตอร์ของโรงเรียนเราแล้วนะครับ ก็คือตามโครงการ Thailand Zero Dropout ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขเองก็ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ที่จะดำเนินโครงการนี้เพื่อนำเด็กตกหล่น หรือว่าหลุดจากระบบการศึกษาให้มีโอกาสเข้าสู่การศึกษาใหม่ ดังนั้นหน้าที่ของพวกเราก็คือร่วมกันวางแผนว่า 1 ไปเช็คข้อมูลว่านักเรียนที่ตกหล่นนั้นมีกี่คน และก็พวกเรามีแนวทางที่จะแก้ปัญหาอย่างไรนะครับ ถ้าจำเป็นต้องเยี่ยมบ้าน พวกเราก็ต้องลงเยี่ยมบ้านร่วมกัน เราอาจจะต้องให้ทางทีมงานสภานักเรียนเราเป็นแกนนำหลักอีกแกนนำหนึ่งที่จะมาร่วม ในการขับเคลื่อนงานครั้งนี้นะครับ
มีการประชาสัมพันธ์หน้าเสาธงเพื่อให้นักเรียนทุกคนได้รับทราบถึงโครงการ
เพื่อนมีที่ ไม่มาโรงเรียน อยู่ที่โรงเรียนเรานี่แหละแต่ไม่มาโรงเรียน ให้พวกเรานะครับลองไปเยี่ยมบ้าน แล้วก็ถามข่าวคราว แล้วก็มาบอกคุณครูประจำชั้นเพราะว่า ทางกพขเองนะครับทางรัฐมนตรีเองให้ความสำคัญเกี่ยวกับการพานักเรียนกลับมาเรียนนะครับตามโครงการ Obed Zero Dropout ดังนั้นนะครับ อยากจะให้พวกเราทุกคนนะครับไปเยี่ยมและบอก คุณครูประจำชั้นโดยเฉพาะคณะกรรมการสภานักเรียนนะครับ คณะกรรมการสภานักเรียนอยากจะให้เป็นแกนนำในการพานักเรียนกลับมาเรียนนะครับส่วนกระบวนการเรียนนั้นทางโรงเรียนจะ ให้ความสำคัญว่านักเรียนคนนี้ควรที่จะนำความรู้ไปให้ หรือ จะให้เขาได้รับการเรียนรู้ในอนาคตยังไงต่อไป
ครูได้มีการติดป้ายประชาสัมพันธ์ที่บอร์ดประชาสัมพันธ์
ครูคะ สวัสดีค่ะ
ยังไงคะ
ตามที่ครูประกาศอะค่ะ แถวบ้านหนูมีนะคะ คนที่ไม่เรียนครูจะไปไหมคะ เดี๋ยวหนูพาไป
อ๋อ ได้ค่ะ พอดีว่าครูก็กำลังตามหาอยู่นะคะ ยังไงเดี๋ยว พวกเราจะไปเป็นเพื่อนครูได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปกันไปด้วยกันเลยกับครูอัสมะ โอเค
ได้โอเคค่ะ
โอเค ขอบคุณมาก
ค่ะ ลงพื้นที่กันค่ะ
พวกเราพร้อมครูที่ปรึกษาสภานักเรียนได้ลงพื้นที่สอบถามถึงสภาพปัญหา เพื่อนำข้อมูลที่ได้มารายงานผู้บริหาร ใช้เป็นแนวทางในการแก้ปัญหาในอนาคตต่อไป
และนี่คือการขับเคลื่อนตามโครงการ TSC Zero Dropout ของโรงเรียนบ้านบูเกะบากงค่ะ บ๊ายบาย